สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เจนเปิดลิขิต ผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ธูปพยากรณ์ ศาสตร์ภาพเขียนที่หายไปของนอสตรามุส และศาสตร์แห่งตัวเลข จะมาทำนายดวงชะตา ประจำเดือนมีนาคม 2560 ให้กับผู้ที่เกิดทั้ง 7 วัน ดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ประจำเดือนมีนาคม 2560 ด้านการงาน ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ยังอยู่ในระยะของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงของหลายสิ่งหลายอย่าง ต้องตามสถานการณ์ให้ทัน มีเรื่องที่ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นได้ตามลุ้น หรือรอฟังข่าวอย่างใจจดใจจ่อ ต้องวางใจเป็นกลาง และต้องรับฟังเสียงส่วนใหญ่ จะเอาความคิดแต่ตัวเองนั้นไม่ได้ อย่าแก้เผ็ดคนอื่น เพราะผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นหากทำแบบนั้นแล้ว จะไม่คุ้มที่ต้องเอาชื่อเสียงไปเสี่ยง รวมถึงผู้ที่เกิดวันอาทิตย์อย่าได้ทำอะไรที่แหกกฎ เพียงเพราะอารมณ์ชั่ววูบ การทำงานร่วมกันเป็นหมู่คณะ ย่อมหนีไม่พ้นปัญหาและความขัดแย้ง ควรต้องลดทิฐิส่วนตัวลงบ้าง เป็นช่วงที่น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ดังนั้นผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ การทำเพียงลำพังหวังสำเร็จได้ยาก มีความจำเป็นต้องขอความช่วยเหลือ หรือขอคำแนะนำบางอย่างจากเพื่อนเก่า ดังนั้นผู้ที่เกิดวันอาทิตย์จะทำการสิ่งใด ไม่สามารถจัดการได้แบบรวดเดียวจบ นัดหมายถูกเลื่อนอย่างกระชั้นชิด รวมถึงต้องระวังการกล่าวคำพูดที่พาดพิงถึงคนอื่นด้วย ด้านการเงินของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ จะมีการหมุนเวียนคล่องตัวดี มีโชคลาภ แต่ในเดือนมีนาคมผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นค่อนข้างที่จะใช้เงินเก่ง ซื้อแหลก โดยเฉพาะเมื่อเจออะไรที่ถูกใจเป็นไม่พลาด และผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นต้องระวังทรัพย์สินสูญหาย จากความสับเพร่าหรือการถูกหยิบยืม และการเสียเงินซ่อมแซมข้าวของเครื่องใช้ต่างๆด้วย ด้านความรักของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ คนโสดมีความหวังเล็กๆที่จะหายเหงาสักที เจอคนที่มีเคมีเข้ากันได้พอดี ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ทัศนคติขัดใจกันในบางเรื่อง ดังนั้นก็ควรเว้นไว้ในฐานที่เข้าใจว่ามิควรเข้าไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของกันและกัน สุขภาพของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนมีนาคม ต้องระวังสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับการย่อยอาหาร กรดไหลย้อน และระบบทางเดินอาหารด้วย สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนมีนาคม นั่นคือสีน้ำเงินและสีขาว เลขนำโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนมีนาคม นั่นคือเลข2และเลข7ช่วงเวลาที่ดีในการตัดสินใจและเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนมีนาคม นั่นก็คือช่วงเวลาตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 1 ทุ่ม ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ควรทำบุญเกี่ยวข้องกับคนพิการและคนตาบอด ดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันจันทร์ประจำเดือนมีนาคม 2560 ด้านการงาน คุณนั้นจะมีปัญหาจุกจุกจิกจิกเต็มไปหมด และไม่อาจปล่อยวางได้สักเรื่อง เพราะว่าผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นจะขาดแคลนคนที่จะไว้ใจได้อย่างแท้จริง การเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานที่เกิดขึ้น จะไม่ค่อยน่าปลื้มเท่าไหร่นัก รวมถึงมีอุปสรรคที่ผู้ที่เกิดวันจันทร์ต้องเผชิญก็คงไม่แตกต่างจากเดิมที่เคยผ่านมา การพูดคุยหรือเจรจาความใดๆ ก็ควรเป็นแบบนอกรอบก่อนดีกว่า เพื่อดูทิศทางและแนวโน้ม เป็นเดือนที่ผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นต้องใช้ประสบการณ์และการสังเกตมากเป็นพิเศษ อย่ารีบร้อนหรือตัดสินอะไรๆออกไปเร็วจนเกินไป ในบางสถานการณ์ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นก็ไม่อาจคาดการณ์ล่วงหน้าได้จำเป็นต้องคิดไปทำไป ไม่ควรเพิ่มประเด็นความขัดแย้งให้มากขึ้น เรื่องหยุมหยิมบางเรื่อง หากผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นมองข้ามได้ก็ควรทำ และควรมีวาทศิลป์เพิ่มขึ้นอีกนิด รวมถึงอย่าทำความลำบากใจให้กับคนที่หนุนคุณอยู่ กับหุ้นส่วนทางธุรกิจ รวมถึงเจ้านาย ก็จะมีเหตุที่อาจจะต้องทำให้เกิดการผิดใจกันได้ด้านการเงินของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในเดือนมีนาคม สภาพคล่องดี มีโชคลาภ แต่อย่ามือเติบนักก็แล้วกัน รายจ่ายส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ และภาพลักษณ์สูงพอสมควร มีเหตุที่ผู้ที่เกิดวันจันทร์ต้องโยกย้ายถ่ายโอนผลประโยชน์ เพื่อผลประโยชน์ที่คุ้มค่ามากกว่านั่นเอง ด้านความรัก ผู้ที่เกิดวันจันทร์ที่ยังโสดอยู่ ความรักไม่ค่อยสดใสเหมือนกับว่าคบกับใครแล้วต้องหลบๆซ่อนๆไม่ให้ใครรู้ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ระวังมีเรื่องให้ทะเลาะกัน โดยเฉพาะเมื่อเรื่องที่ปกปิดไว้ เกิดแดงขึ้นมานั่นเอง สุขภาพของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในเดือนมีนาคม ต้องระวังสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับดวงตา ตาแห้ง การมึนหัว เวียนหัว และความดัน สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในเดือนมีนาคม นั่นคือสีเทาและสีน้ำตาล เลขนำโชคของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในเดือนมีนาคม นั่นคือเลข 3 และเลข 9 ช่วงเวลาที่ดีในการตัดสินใจและเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในเดือนมีนาคม ตั้งแต่เวลาเที่ยงตรงจนถึงบ่ายสอง ผู้ที่เกิดวันจันทร์ในเดือนมีนาคมเน้นทำบุญเกี่ยวข้องกับการใส่บาตรและการทำสังฆทาน ดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันอังคาร ประจำเดือนมีนาคม 2560 ด้านการงาน ผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นมักจะถูกขัดจังหวะอยู่เรื่อย ทำให้ต้องเบรกสิ่งที่ทำอยู่เป็นระยะระยะ ต้องเข้าไปรับช่วงต่องานที่คนอื่นทำค้างไว้ รวมถึงผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นมีโอกาสที่จะรับผิดชอบงานเพิ่มขึ้น เนื่องจากขาดคน เรียกได้ว่าเป็นงานที่ถูกบังคับก็ว่าได้ รวมถึงจะมีคนจ้องที่จะชุบมือเปิบในผลงาน หรือหาเรื่องดิสเครดิตผู้ที่เกิดวันอังคารด้วย ทำให้ผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นในเดือนมีนาคมค่อนข้างที่จะเหนื่อยใจกับคนประเภทมือไม่พาย แต่ชอบกวนน้ำให้คุณ แต่ก็ยังดีค่ะ ที่ผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นยังมีผู้ใหญ่คอยยืนอยู่ข้างคุณ และผู้ใหญ่นั้นก็ยุติธรรมพอ ดังนั้นคุณไม่ควรที่จะเสียเวลาไปต่อความยาวสาวความยืดกับคนที่ไม่เข้าใจคุณ สิ่งที่ผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นได้มา มักจะไม่ใช่อะไรที่คาดคิดคาดฝันมาก่อน รวมถึงการลงนามในสัญญาข้อตกลง คงต้องดูข้อผูกพันต่างๆให้ดีก่อน เพราะอาจกลายเป็นการตัดโอกาสตนเองในอนาคตได้ และบทเรียนจากความผิดพลาดที่ผ่านมา น่าจะเป็นประโยชน์ในการพิจารณาบ้างไม่มากก็น้อยนั่นเอง รวมถึงผู้ที่เกิดวันอังคารอย่าใจร้อนอย่าใจด่วน ต้องมองปัญหาให้ลึกกว่าที่เห็นด้วยสายตา ด้านการเงินของผู้ที่เกิดวันอังคารในเดือนมีนาคม ถือว่าการเงินนั้นคล่องตัวดีไหลเวียนสะดวก มีโอกาสได้โชคลาภจากผู้ใหญ่ แต่ก็จะมีคนที่คอยมาตอดเล็กตอดน้อยตลอด รวมถึงต้องเสียเงินเพื่อปรับปรุงซ่อมแซมไม่บ้านก็รถ และระวังว่างบประมาณนั้นจะบานปลายด้วย ด้านความรักของผู้ที่เกิดวันอังคารในเดือนมีนาคม คนโสดมีโอกาสเจอคนที่มีรสนิยมคล้ายๆกัน คุยกันถูกคอ และรอการพัฒนาความสัมพันธ์ในขั้นต่อไป ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว แฟนคุณจะจับพิรุธบางอย่างได้ ออกนอกลู่นอกทางเมื่อไหร่รู้ตลอด แค่ว่าเขานั้นจะพูดหรือเปล่าก็เท่านั้นเอง สุขภาพของผู้ที่เกิดวันอังคารในเดือนมีนาคม ต้องระวังสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับอาการปวดเมื่อยปวดกระดูกปวดข้อ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารในเดือนมีนาคม นั่นคือสีแดงและสีส้ม เลขนำโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารในเดือนมีนาคม นั่นคือเลข3และเลข0 ช่วงเวลาที่ดีในการตัดสินใจและเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารในเดือนมีนาคม นั่นก็คือตั้งแต่เวลา 4 โมงเย็นจนถึง 2 ทุ่ม ผู้ที่เกิดวันอังคารในเดือนมีนาคม เน้นทำบุญเกี่ยวข้องกับคนสูงอายุหรือเด็กด้อยโอกาส ดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันพุธ ประจำเดือนมีนาคม 2560 ด้านการงานยังคงมีความคืบหน้าให้เห็นเป็นระยะ แม้ว่าบางเรื่องจะถูกทักท้วงอยู่บ้าง แต่ผู้ที่เกิดวันพุธนั้นสามารถเคลียร์ได้ในที่สุด การที่มีทักษะเฉพาะตัวที่โดดเด่น ทำให้ผู้ที่เกิดวันพุธนั้นเป็นที่ยอมรับนับถือ และมีคนเชื่อในฝีมืออยู่มากมาย แต่ก็อาจจะมีผู้ที่ไม่ปรารถนาดี ขุดคุยเรื่องเก่าที่ผู้ที่เกิดวันพุธนั้นเคยพลาดมา ดังนั้นคุณต้องรับมือกับทุกปัญหาอย่างมีสติด้วย บางทีเวลาจะช่วยให้สิ่งต่างๆคลี่คลายไปเอง หรือคนที่ให้ร้ายคุณนั้นก็จะแพ้ภัยตนเอง คุณไม่อาจควบคุมอะไรให้เป็นดั่งใจได้ทั้งหมด แต่การแสดงออกถึงความจริงใจ และความเอาจริงเอาจังนี่แหละ จะทำให้คุณนั้นได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ และผู้ที่เกิดวันพุธนั้นต้องพัฒนาศักยภาพของตนอย่างสม่ำเสมอด้วย หากมีคนเข้ามาขอคำชี้แนะ ก็อย่าได้ไปหวงวิชา เพราะสิ่งที่ได้คืนกลับมาจะมากกว่าเป็นหลายเท่า สมุนบริวารหรือคนอายุน้อยกว่าจะก่อเหตุ ทำให้ผู้ที่เกิดวันพุธถึงกับกลืนไม่เข้าคายไม่ออก บางท่านอาจจะมีบทบาทหน้าที่ที่เปลี่ยนไป เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ด้านการเงินของผู้ที่เกิดวันพุธในเดือนมีนาคม มีรายรับหลายทาง แต่ดูเหมือนว่าผู้ที่เกิดวันพุธนั้นจะใช้เงินหนักมือไปหน่อย ต้องคำนวณให้ดีด้วย หมดไปกับสิ่งสิ้นเปลืองโดยไม่จำเป็น ต้องละเอียดรอบคอบในการใช้เงินให้มากขึ้น สิ่งที่รู้ว่าขาดหายหรืออะไรที่ถูกยืมไป ถ้าไม่ทวงก็ไม่มีทางจะได้คืน ด้านความรักของผู้ที่เกิดวันพุธในเดือนมีนาคม คนโสดจะพบรักกับคนใกล้ตัว กับเพื่อนที่ทำงาน รวมถึงเพื่อนสนิทอาจขอเลื่อนสถานะขึ้นมาอีกระดับ คนที่มีคู่อยู่แล้วเทคแคร์กันดี ใครเห็นก็เป็นอิจฉา ผู้ที่เกิดวันพุธในเดือนมีนาคมต้องระวังสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับอาการปวดหลัง ปัสสาวะกระปิดกระปอย รวมถึงระบบปัสสาวะต่างๆด้วย สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันพุธในเดือนมีนาคม นั่นคือสีดำและสีฟ้า เลขนำโชคของผู้ที่เกิดวันพุธในเดือนมีนาคม นั่นคือเลข1และเลข6 ช่วงเวลาที่ดีในการตัดสินใจและเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันพุธในเดือนมีนาคม นั่นคือ 9 โมงเช้าถึงบ่าย 3 ผู้ที่เกิดวันพุธในเดือนมีนาคมควรทำบุญเกี่ยวข้องกับน้ำหรือวัดใกล้น้ำ ดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ประจำเดือนมีนาคม 2560 ด้านการงานผู้ที่เกิดวันพฤหัสจะเจอโจทย์ยากกว่าที่คิด หลายสิ่งไม่ได้เป็นไปตามที่ผู้ที่เกิดวันพฤหัสนั้นต้องการให้เป็น เพราะความจำเป็นบางประการทำให้ผู้ที่เกิดวันพฤหัสต้องตอบรับข้อแม้ ทั้งๆที่รู้ว่าจะต้องได้อย่างเสียอย่างก็ตาม ถือว่าเป็นช่วงเดือนที่ต้องการการตัดสินใจที่เด็ดขาด การถกเถียงใดๆต้องเป็นไปอย่างมีเหตุมีผล บางท่านอาจจะถูกกดดัน หรือถูกสถานการณ์บังคับให้ต้องขี่หลังเสือ ในเมื่อกล้าที่จะต่างก็ควรต้องยอมรับในผลที่จะได้ด้วย การได้ทำงานร่วมกับผู้คนมากหน้าหลายตาหรือต่างสาขาอาชีพ นอกจากจะทำให้ผู้ที่เกิดวันพฤหัสเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางแล้ว ยังจะเป็นประโยชน์ในการต่อยอดระยะยาวด้วย มีเหตุให้ผู้ที่เกิดวันพฤหัสต้องสละสิทธิ์ในเรื่องที่อยากทำเพื่อไปทำบางสิ่งที่สำคัญกว่า หรือถูกผู้ใหญ่ขอร้องมา โครงการที่เคยเสนอจะถูกกลับมาปัดฝุ่นพิจารณาใหม่อีกครั้ง ด้านการเงินของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในเดือนมีนาคม ถือว่าคล่องตัวดี มีรายได้จากหลายแหล่ง ยิ่งขยันยิ่งรวย เป็นโอกาสที่จะเก็บออมได้ ใช้จ่ายและแบ่งปันอย่างมีลิมิต แต่ปัญหาเก่าๆจะดึงเงินออกจากกระเป๋าคุณ โดยเฉพาะหนี้เก่า และหนี้ผ่อนชำระต่างๆ มีเรื่องให้ต้องใช้เงินเพื่อหน้าตาทางสังคม ด้านความรักของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในเดือนมีนาคม คนโสดอย่าถลำใจให้ใครเร็วเกินไป คนที่ใช่บังเอิญมีเจ้าของแล้ว ส่วนคนที่มีคู่ต้องระวังคำพูดที่ผิดหูหรือแทงใจดำ จะทำให้มีเรื่อง หรือทำให้คนรักของคุณนั้นเสียใจได้ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสในเดือนมีนาคมต้องระวังสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับช่องคอ การเจ็บคอ การแพ้อากาศ หรือการไอเรื้อรังได้ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในเดือนมีนาคม นั่นคือสีครีมและสีเหลือง เลขนำโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในเดือนมีนาคม นั่นคือเลข 5 และเลข 7 ช่วงเวลาที่ดีในการตัดสินใจและเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในเดือนมีนาคม นั่นคือช่วงเวลาตั้งแต่ 11 โมงเช้าจนถึง 3 ทุ่ม ผู้ที่เกิดวันพฤหัสในเดือนมีนาคม เน้นการทำบุญเกี่ยวข้องกับคนป่วยและโรงพยาบาล ดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันศุกร์ประจำเดือนมีนาคม 2560 ด้านการงาน อย่าได้ด่วนสรุปเร็วจนเกินไป การจัดการงานต่างๆในตอนนี้ไม่ได้ง่าย ราวกับพลิกฝ่ามือ แต่เงื่อนไขสามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ผู้ใหญ่ค่อนข้างที่จะใจกว้างและให้โอกาสในการแสดงออกซึ่งความคิดสร้างสรรค์ รวมถึงผู้ที่เกิดวันศุกร์มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับผู้ที่มีประสบการณ์โชคโชน ทำให้ได้รับความรู้ต่างๆมากมาย รวมถึงได้ติดสอยห้อยตามคนเข้าไปในสังคม ทำให้ผู้ที่เกิดวันศุกร์นั้นได้ประโยชน์หลายต่อหลายอย่าง มีงานป้อนเข้ามาให้ทำมิขาด ดังนั้นต้องจัดสรรเวลาให้ดี เพราะนอกจากจะต้องลุยงานของตัวเองแล้ว ยังมีเรื่องสารพัดเรื่องเข้ามาให้ช่วยคิดอีก โดยที่ผู้ที่เกิดวันศุกร์นั้นอาจไม่ได้รู้ล่วงหน้ามาก่อน แต่ด้วยความชำนาญการของคุณ จึงทำให้ภารกิจส่วนใหญ่ต้องมาตกหนักอยู่ที่คุณ ด้านการเงินของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในเดือนมีนาคม ค่อนข้างที่จะคล่องตัว มีไหลเข้ากระเป๋าไม่ได้ขาด มีเข้ามาให้ต่อทุนอยู่เรื่อยๆ แต่ต้องระวังความใจใหญ่ของตัวเองให้ดี เพราะมีคนจ้องเอาเปรียบอยู่ ทรัพย์สินอาจจะสูญหายโดยไม่รู้ตัวจากความเผลอเลอของตัวคุณเอง ด้านความรักของผู้ที่เกิดวันศุกร์ประจำเดือนมีนาคม คนโสดจะเจอคนที่ทำให้ใจเต้นระส่ำ คงจะปล่อยให้ผ่านไปเฉยๆไม่ได้ซะแล้ว ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว จะเจอคำพูดที่ทำให้ถึงกับเถียงไม่ออกเลยทีเดียว ควรที่จะไว้หน้าซึ่งกันและกันบ้าง สุขภาพของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในเดือนมีนาคม ควรระวังเกี่ยวข้องกับระบบขับถ่ายและภูมิแพ้ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในเดือนมีนาคม นั่นคือสีน้ำตาลและสีชมพู เลขนำโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในเดือนมีนาคม นั่นคือเลข 4 และเลข 6 ช่วงเวลาที่ดีในการตัดสินใจและการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในเดือนมีนาคม นั่นก็คือช่วงเวลาตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึง 9 โมงเช้า ผู้ที่เกิดวันศุกร์ในเดือนมีนาคมควรเน้นการทำบุญเกี่ยวข้องกับการบริจาคโลงศพและผ้าขาวห่อศพ ดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันเสาร์ประจำเดือนมีนาคม 2560 ด้านการงานมีบางภารกิจที่ผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นจะต้องซุ่มทำหรือจัดการในทางลับเพื่อหาข้อพิสูจน์หรือหาคำตอบในเรื่องราวบางอย่างผู้ที่เกิดวันเสาร์มีโอกาสจะโดนทวงคำมั่นสัญญาหรือมีเหตุที่ทำให้ต้องออกรับหน้าแทนผู้ใหญ่โดยข้อมูลที่แน่นและการอธิบายอย่างเป็นเหตุเป็นผล ก็ทำให้ใครไม่อาจจะโต้แย้งคุณได้ คุณมีความจำเป็นที่ทำให้ต้องแบกภาระรับผิดชอบเพิ่มโดยไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้เช่นเดียวกัน รวมถึงจะได้รับข้อเสนอหรือข้อแลกเปลี่ยนที่คิดแล้วเกินคุ้ม เมื่อจังหวะและโอกาสมาถึงผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นต้องรีบคว้าเอาไว้ให้ดีแต่ควรต้องระวังพวกที่ทำเป็นหวังดีแต่ที่จริงประสงค์ร้ายประเภทปากปราศัยน้ำใจเชือดคอ พยายามทำความคุ้นชินกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ยิ่งผู้ที่เกิดวันเสาร์ปรับตัวเร็วเท่าไหร่ รวมถึงใช้ท่าทีประนีประนอมก็จะทำให้คุณนั้นได้รับความไว้วางใจให้เข้าไปเป็นตัวกลางเพื่อคลี่คลายปัญหาหรือความขัดแย้งเพื่อเป็นการปลดแอกความล่าช้าในการดำเนินการ ด้านการเงินของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในเดือนมีนาคมถือว่ายังไม่ค่อยคล่องตัวนักต้องจับแพะชนแกะภาระที่รับผิดชอบอยู่ก็ไม่ใช่น้อยๆ รวมถึงผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นมีสิทธิ์ที่จะต้องควักเนื้อ ในเรื่องของกิจกรรมทางด้านการงานกิจกรรมสาธารณกุศลต่างๆแต่ก็โชคยังดีที่ยังพอมีลาภปากอยู่บ้าง ด้านความรักของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในเดือนมีนาคมคนโสดการที่คบหาเป็นเพียงผ่านมาแล้วก็ผ่านไปส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักสดใสดีแต่ต้องระวังปัญหาที่เกิดขึ้นจากครอบครัวทั้งสองฝ่าย สุขภาพของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในเดือนมีนาคมควรต้องระมัดระวังในเรื่องของอาการปวดหัวเวียนหัวความดันและสายตาสีนำโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในเดือนมีนาคมนั่นคือสีเขียวและสีโอรส เลขนำโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในเดือนมีนาคมนั่นคือเลข6และเลข0ช่วงเวลาที่ดีในการตัดสินใจและเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในเดือนมีนาคมนั่นคือช่วงเวลาตั้งแต่ตี 5จนถึงบ่าย 2ผู้ที่เกิดวันเสาร์ในเดือนมีนาคมเน้นการทำบุญเกี่ยวข้องกับการให้ทุนการศึกษาและร่วมเป็นเจ้าภาพงานบวช